ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะวันเดียว3คลิป อัดนะครับแต่ไม่รู้จะลงอีกเมื่อไหร่นะครับ ครับขับไปบ่นไปนะครับกับ พวกที่ชอบดูไลฟ์โค้ชนะครับ เพราะผมโดนมาแล้ว นะครับ ไม่ใช่ใครนะก็คนใกล้ตัวเนี่ย คือคุณคิดแบบไลฟ์โค้ชแต่ แล้วไลฟ์โค้ชแล้วไง ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับที่เขาจะอาชีพงั้นแต่คนที่เชื่อครับ คุณมองในหลักความเป็นจริงนะครับ คือไลฟ์โค้ชเนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวเอ่ยหรือไม่เป็นข่าวเอ่ยเนี่ยนะครับ ชอบพูดแบบว่าเฮ้ยคุณเข้าคอร์สผมจะรวยคุณต้องคิดแบบนั้นคุณต้องทำแบบนี้นะครับ คุณต้องออกจากที่นี่ไปทำแบบนี้ นะครับ คุณต้องทำแบบนี้แบบนั้นนะครับคุณถึงจะรวยนะครับ อันนี้คือไลฟ์โค้ชหลักๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณในมองหลักความเป็นจริงอะครับ ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะวิถีชีวิต มันไม่เหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยคุณจะมาฟังไลฟ์โค้ชว่าเฮ้ยคุณต้องออกอย่างนั้นนะคุณต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ คุณถึงจะรวยเปล่าครับ ถามว่าผมดูคลิปไลฟ์โค้ชไหมดูนะครับ ดูเพราะอะไรดูเพราะสงสัยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร มันคืออะไรนะครับ แต่พอมาเทียบกับหลักความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ อันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับอย่าดราม่านะขอร้องนะครับไลฟ์โค้ชเนี่ย เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับรวยรวยอะไรเนี่ยผมว่าพวกนั้นมันเลอะเทอะนะครับที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบอย่างนี้อย่างนี้รวยนะ คุณต้องออกงี้เข้าคอร์สผมเนี่ย คุณจะรวยเท่านี้เท่านี้เท่าไอ้พวกนั้นไร้สาระนะครับเลอะเทอะมากนะครับแต่เอาละไลฟ์โค้ชที่ดีๆเขาก็เยอะนะครับเช่น คุณมีปัญหาโรคซึมเศร้าคุณหาทางออกชีวิตไม่ได้เขาแนะนำทางออกชีวิต นะ ให้ คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้โอเคอันเนี้ยผมว่าดีนะครับไลฟ์โค้ชแบบนี้ก็เยอะแยะนะครับเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ดูเหมือนกันว่า บางทีผมแบบมีปัญหาที่แก้ไม่ตกเนี้ย ก็ชอบฟังไลฟ์โค้ชเหล่านี้นะครับว่า เขามีวิธีคิดยังไงนะครับถึงผ่านเรื่องร้ายๆนั้นมาได้นะครับแล้วก็วิธีคิดนั้นมา adapt ใช้กับเราโอเคอันนั้นไลฟ์โค้ชดีนะ แต่ไอ้พวกที่ประเภทที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำตามผมนะ ผม รวยอย่างนั้นอย่างนี้ครับรวยรวยรวยนะเอะอะรวยอย่างเดียวเนี่ย ไอ้พวกนั้นเลอะเทอะนะครับ เพราะอะไร มันทำไม่ได้หรอกครับ มันน่ะรวยนะ ไม่ใช่คุณนะครับ คุณเสียตังค์เข้าไปนะรวย หรือแม้กระทั่งคุณดูคลิป YouTube มันเนี่ยนะ เพราะนั้นเนี่ย เรามองหลักความเป็นจริงนะครับ คือน้าผมเนี่ย พูดมาคำหนึ่งแล้วจี๊ดมาก จาก EP ที่แล้วที่บอกว่า มึงจบตั้งปริญญาตรีมึงสมองคิดได้แค่นี้หรอ แล้ว แม่มาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย น้ำชอบดูไลฟ์โค้ชวันหยุดวันอะไรก็ดูแต่ไลฟ์โค้ชไอ้พวกรวยๆนั่นแหละ ผมก็เลยมาอ๋อก็มึงมีแนวคิดแบบนี้ไงนะครับ นี่อ่ะคือคุณมองแต่ว่าผมจบสูงเนี่ย มองจบสูง แต่คุณไม่ได้มองสถานะความเป็นจริง เอาคุณจบปริญญาตรีแล้วไงนะครับ คนจบปริญญาตรีเยอะแยะในประเทศนี้ใช่ไหมครับ คือทุกวันนี้ปริญญาตรีก็เหมือนม.6 แล้วล่ะครับ แต่ก่อนนะใช่ ยุค 10-20 ปี นับถอยหลังไปนะอันนี้ใช่ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่นะครับ คนจบปริญญาตรีเยอะแยะนะครับเตะฝุ่นก็เยอะนะครับ เพราะนั้นคุณจะมองว่าเฮ้ยมึงจบตั้งปริญญาตรีมันไม่ใช่นะครับ คำว่าใบปริญญาหรือวุฒิการศึกษามันก็แค่กระดาษเฉยๆนะครับ แค่กระดาษแผ่นหนึ่งเฉยๆนะครับ ว่าเนี่ยตามกฎหมายเฉยๆนะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะส่วนเรื่องของคนจะมีคุณภาพอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคนนะครับ อย่างผมเรียนไอทีเนี่ยเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ย ผมจบสารสนเทศมาเนี่ยเขียนโปรแกรมเขียนเว็บถามว่าผมทำได้ไหมไม่ได้นะครับ ขนาดว่าผมจบสายตรงผมเขียนโปรแกรมไม่ได้นะเอาตรงนะ ก็เขียนเว็บอาจจะพอได้อยู่แหละนะครับ แล้วสายงานที่ผมทำเนี่ย ถ้าคุณเรียนจริงๆนะครับ ถ้าเอาสายเรียนผมทำงานในด้านของบัญชีของการจัดการซะมากกว่านะครับ อย่างนั้นที่ผมทำเนี่ยเก็บข้อมูลสถิติเนี่ยมันจะเป็นของงานวิจัยของพวกมนุษยศาสตร์ไปแล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวกับสารสนเทศเลยนะครับ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยเช่นเอามา sum เอามา edit นะครับเอามา sum รวบรวมข้อมูลสรุป อันนี้เป็นของสารสนเทศจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมองว่าจบตั้งสารสนเทศเนี่ยหรือจบตั้งปริญญาตรีเนี่ยคุณจะมองว่า โอ้มึงคิดได้แค่นี้เหรอ คนเราความคิดมันไม่เหมือนกันครับ ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อน คือถ้าคนอย่างโดนแบบผมนะจบสูงๆเนี่ยแล้วโดนแบบผม อย่าได้แคร์ครับ อย่าได้แคร์ เพราะไอ้คนที่มันพูดให้เราแบบนี้นะครับผมบอกเลย ไอ้บอกว่ารวยๆนะ เป็นผู้จัดการนะครับเงินเดือน 20,000 กว่า อาจจะประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ บ้าน รถ ลูก คือรวยของคุณน่ะคือรวยหนี้นะครับ ถ้าคุณวางแผนดีๆนะครับอย่างบ้านเนี่ยบ้านพ่อตาแม่ยายมึงก็มีนะครับใช่ไหม ก็อยู่ รถเนี่ยโอเคละมันพื้นฐานไอ้บ้านเนี่ยสำหรับผมนะ มันยังสูงเกินไปนะครับยังสูงเพราะผมยังอยู่บ้านพ่อกับแม่ได้เลยนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าคุณจะคิดทำอย่างนั้นนะคุณต้องอันนี้อะไรแฟนก็ไม่ได้ทำงานนะก็ต้องเลี้ยงลูกนะ แล้ว คุณเนี่ย หาเงินคนเดียวเนี่ยนะครับไหนจะบ้านไหนจะลูกไหนจะพ่อไหนจะแม่ที่บ้านอีกนะ สำหรับผมนะ ผ่อนสองอย่างนี้พร้อมกันน่ะผมว่าผมตายอ่ะนะครับ แต่เขา น่าจะคิดแบบไลฟ์โค้ชไงนะครับเขาเลยต้องผ่อนสองอย่างพร้อมกัน ซึ่งถามว่ามีบ้านมีรถอันนี้มันพื้นฐานแล้วมันควรต้องมีนะครับ แต่ไอ้คำว่าควรต้องมีเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่า อันไหนก่อนในหลังโอเคคุณมีบ้าน คุณก็ผ่อนบ้านนะครับรถยังไม่ต้องนะครับ นี่ เมาเปล่าเนี่ยนะ นะครับ คือ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันจะไม่หมายว่าหนี้มันจะไม่เข้ามาหาตัวนะครับ แต่นี้ โอ้เป็นผู้จัดการ จบม.6 นะมึงคิดได้แค่นี้เหรอนะครับโทษคุณคิดได้แค่นี้เหรอ คุณแค่นี้คุณคิดไม่ออกเหรอ นะครับ คุณฟังแต่ไลฟ์โค้ชไอ้พวกไร้สาระพวกนั้นนะครับไอ้พวกที่บอกว่ารวยรวยอะนะ ไม่ได้ไลฟ์โค้ชทุกคนนะครับ ไลฟ์โค้ชทุกคนไลฟ์โค้ชดีๆก็มีเยอะนะครับ คือ อย่างผมเนี่ยที่เขาบอกว่าคิดมึงคิดได้แค่นี้เหรอ แล้วถามกลับว่ากูเป็นหนี้แบบมึงไหม กูได้เดือดร้อนอะไรกับมึงไหม คือกูไม่นะครับผมสบายใจผมมีรถใช้บ้านผมก็มีอยู่ เฮ้ยสบายใจ นะมีเงินแต่งรถด้วยเอาดินะครับกูมีเงินแต่งรถด้วยอ่ะ นะ กะไอคนที่บอกกะไอคนที่พูดให้ผมบอกมึงคิดได้แค่นี้สมองคิดได้แค่นี้เหรอ หนี้ท่วมหัว นะครับเครียดซีเรียส ตอนนี้โรคทั้งโรคเบาหวานความดันรุมเร้ากันอยู่ แล้วกูอ่ะกูสบายใจนะครับ กูไปเที่ยวก็ได้ นะกูมีความสุขกูอยากไปเที่ยวกูขับรถไปเที่ยว กับไอคนที่ดูถูกว่ามึงคิดได้แค่นี้เหรอครับกูคิดได้แค่นี้นะครับ กูคิดว่าตอนนี้กูมีความสุขนะ มีความสุขนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับหรือใครก็ตามที่เจอสถานการณ์แบบนี้ เอ้าแม่ โอ้ นะครับเรา ไม่ต้องมาสนใจนะครับเราไม่ต้องแคร์นะครับ ทุกคนล้วนมีชีวิต ของแต่ละคน วิถีชีวิตบาง คนดิ่งเหวบางคน รุ่งบางคนร่วงนะครับเอาง่ายๆเพราะนั้นเนี่ย ก็อยากจะ ฝากนะครับว่า คือคำดูถูกของคนเนี่ยเราเอามาเก็บมาคิดได้แต่อย่าน้อยใจนะครับ เรา เอามาเป็นแรงผลักดันดีกว่าอย่างผมเนี่ยตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วเนี่ยผมโดนบูลลี่มาตลอดนะว่า หนักสุดนะส่งมาเรียนพูดกับแม่ผมส่งมาเรียนทำไมมอสโง่โง่ ครับกูจบมหาลัยครับกูโง่ แค่นั้นแหละ นี่คือความภูมิใจเราอย่างที่สองเนี่ย ที่ผมโดนดูถูก มึงคิดได้แค่นี้หรือสมอง ได้ครับกูจะทำให้มึงดูว่า ไอ้สมองกูจบปริญญากูคิดได้แค่นี้มันเป็นยังไงนะครับ เราเอามาเป็นแรงผลักดันเราอย่าไปน้อยใจนะครับ ใครจะพูดดูถูกช่างแม่งนะ ดูตัวมึงเองก่อนนะครับ นะผมเกลียดไอ้พวกดูถูกแต่ผมก็ชอบเลยนะครับอย่างรถคันนี้ ก็โดนดูถูกนะ รถผมเนี่ยแบบรถสภาพอย่างนี้เหรอเดินทางไกล นะครับ สภาพแบบนี้เหรอรถเดินทางไกลรถอย่างนี้มันจะไปรอดเหรอไอ้สัตว์ครับแอร์รถกูเย็นนะ เครื่องเสียงดังแอร์เย็นเครื่องนิ่มครับ นิ่มแล้วประหยัดด้วย ถ้าเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆนะโอ้ยมึงสตาร์ทตอนเช้ามึงสตาร์ทไปเถอะ รถข้างบ้าน เงื่อนๆเนี่ยคันนี้ครับเปิดสวิตช์ปุ๊บตุ้มชึ่งเดียวติดครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะมองอะไรเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้านนะอย่าพีผามไปพูดให้เขาไม่งั้นเราจะหน้าแตกซะเองนะครับ นะเหมือนอย่าง ผมชอบคันนี้ตรงที่ว่าภายนอกให้มันปล่อยดูเก่าๆไปแต่ภายในเราดูแลดีช่วงล่างเราดูแลดียางเราดูแลดีเลย เฮ้ยมันก็ได้นะ ครับ โอเคเดี๋ยวถึงบ้านแล้วนะครับกับขับไปบ่นไปนะกับแนวคิดที่ว่า กับแนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตนะครับถือว่าเป็นแนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตของผมแล้วกันนะครับแชร์กันเนาะ ใครที่ชอบดูกดไลค์ด้วยนะครับ เอาละถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงที่จอดรถแล้ว นะ ย้ำนะครับ คำดูถูก จงอย่าคิดเสียใจแต่จงดีใจและใช้คำดูถูกนั้นเป็นแรงผลักดัน เพื่อที่จะเอาความสำเร็จนั้นมาตบหน้าคนที่ดูถูกเรา มันคือความสะใจครับ สะใจที่สุดเราไม่ต้องใช้กำลังเราเอาความสำเร็จของเราเนี่ย เข้าสู้ใช้กำลังใช้อารมณ์มีแต่เสียกับเสียครับ เชื่อผม เราเอาความสำเร็จ ไปแก้แค้นมันดีกว่า ใครที่ดูถูกเราไว้ ใช้ความสำเร็จของเรา ตบหน้ามันครับ แล้วเราจะรุ่งและรุ่งส่วนมันจะร่วงก็ร่วง นะครับ ฝากแนวคิดไว้แค่นี้ ก็บ๊ายบายครับ